ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ท่านชายรณพีและก็คุณเพียงขวัญจะอยู่เป็นเกียรติกับเราก่อนในการเปิดงานอย่างเป็นทางการกับเทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่ สิบสาม หวานไหมคะ หวานไหม หวานมากเลยนะคะ นี่เทศกาลเที่ยวงานวัดนะเนี่ยไม่ใช่งานแต่งนะอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้ให้เซ็ต เวทีแป๊บหนึ่งค่ะ และในลำดับนี้นะคะเราจะมาเริ่มสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวท่านชายรณพีแล้วก็คุณเพียงขวัญจะมาเป็นเกียรติกับเราด้วยนะคะในลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญผู้ที่จะมาร่วมทำพิธีเปิดบนเวทีนะคะขอเรียนเชิญคุณสมาพรคำชายผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทสยามรีเทลเดเวล็อปเมนต์จำกัดผู้บริหารศูนย์การค้า Fashion Island ให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีเพื่อร่วมทำพิธีเปิดขอเรียนเชิญค่ะ และลำดับต่อมานะคะท่านที่สองค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณอนิชาด่านสิริไมตรีผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดศูนย์การค้า Fashion Island ให้เกียรติขึ้นมาร่วมทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะวันนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะขอเรียนเชิญคุณสุธาเขียวสะอาดผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้เกียรติขึ้นมาร่วมทำพิธีเปิดบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรารอผู้บริหารทั้งสามท่านนะคะเดี๋ยวจะอยู่ประจำตัวคัตเอาท์นะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้บริหารนะคะสับคัตเอาท์ขึ้นค่ะเพื่อเป็นสัญญาณพิธีเปิดนะคะกับกิจกรรมงานเทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่ สิบสาม เดี๋ยวเรามาเริ่มนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะงานเทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่ สิบสาม นะคะเที่ยวงานวัดสัมผัสตลาดยุค หกสิบ บนถนนสายแรกของประเทศก็ได้เปิดกันเป็นทางการแล้วนะคะวันนี้วันแรกนะคะมากันได้เลยจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ สิบเอ็ด วันเต็มกับกิจกรรมของเรานะคะเดี๋ยวตอนนี้เรียนเชิญถ่ายรูปบนเวทีกันก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวให้สื่อมวลชนถ่ายภาพนิดนึงนะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้บริหารทั้งทางศูนย์การค้า Fashion Island และก็ทางผู้สนับสนุนใจดีของเรากับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนรวมไปถึงนะคะศิลปินดาราชื่อดังที่วันนี้ให้เกียรติมานะคะในส่วนของคุณเจมมาและก็คุณมิ้นท์ชาลิดาด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ๆสื่อมวล